สวัสดีครับ คอนเทนต์วันนี้นะครับเราจะมาเจาะดวงทำนายผลฟุตบอลยูโร 2024 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยไพ่พรหมยานกันนะครับ โดยคลิปนี้จะทำนายผลการแข่งขันระหว่าง Spain กับจอร์เจียว่าทีมไหนจะมีโอกาสผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปได้ ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ โดยในรอบแรกนี้ครับจะขออธิบายเป็นภาพรวมของไพ่ทั้ง 3 ใบรวดเดียวเลยนะครับ เนื่องจากมีหลายทีม และอาจทำให้เนื้อหาเนี่ยยืดยาวเกินไป โดยทีมสเปนจับไพ่3ใบครับได้แก่พระเทวฤาษีรจนากับสังทองและพระแม่คงคาทำนายในเรื่องของทีมเวิร์คครับการเล่นเป็นทีม ผู้เล่นแต่ละคนมีความสามารถที่หลากหลาย มีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีครับและยังมีผู้เล่นที่มีสไตล์และฝีไม้ลายมือที่โดดเด่น แตกต่างกันกับผู้เล่นคนอื่นอย่างชัดเจน มีความกระหายในการพิสูจน์ตัวเอง ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แต่ในภาพรวมนั้น ถือว่าผู้เล่นทุกคนพร้อมใจกัน support ทุ่มเทเพื่อทีมครับเล่นกันแบบใส่เต็มทุ่มหมดหน้าตักแบบไม่มีกักโดยทีมจอร์เจียจับไพ่3ใบครับได้แก่พระรามแผลงศรพระเกศมงคลและโมราทำนายในเรื่องของการมีรูปแบบของแผนการเล่นที่ชัดเจนครับเน้นความแม่นยำตรงเป้าเป็นหลักลูกยิงไกลลูกนิ่งเรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดครับมีผู้เล่นที่สามารถเป็นที่พึ่งพานำพาสร้างจังหวะเดินเกมรุกสวนกลับได้อยู่แต่ติดปัญหาตรงที่เรื่องของการยืนตำแหน่งครับที่อาจจะมีการยืนอยู่ผิดที่ผิดจังหวะของผู้เล่นบางคนมีจังหวะผิดพลาดกันเองลูกฉลับเปลี่ยนทางส่งผิดส่งขาดเป็นความผิดพลาดที่พร้อมจะลงโทษแนวรับอยู่ตลอดเวลาครับจึงสรุปว่าทีมที่ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายนั้นได้แก่สเปนครับเนื่องจากมีทีมเวิร์กที่ดีกว่าผู้เล่นทักษะสูงมีความสามารถใกล้เคียงกันหลายคนครับรวมทั้งมีนักเตะบางคนเนี่ยที่มีทักษะโดดเด่นกว่าคนอื่นรวมทั้งความทุ่มเทจริงจังใส่หมดถือว่าเป็นงานหนักสำหรับจอร์เจียอย่างมากครับส่วนจอร์เจียนั้นมีแผนการเล่นที่วางเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนครับมีตัวฝากผีฝากไข้ได้อยู่บ้างแต่ก็ติดตรงที่จังหวะหลายๆอย่างนั้นไม่ค่อยเป็นใจครับยังมีความผิดพลาดให้เห็นจนเป็นบทลงโทษถึงขั้นเสียหายต่อทีมได้เลย หากชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ